สั่งให้ซอนดี้ยิงได้เพราะบรรจุกระสุนให้แล้ว ซอนดี้ลังเลเนื่องจากไม่รู้ว่าชายคนนั้นน่ะเป็นใครแล้วทำไมต้องยิงเบคเกตบอกว่าเมื่อเป็นภารกิจหัวหน้าสั่งยังไงก็ต้องทำไม่ต้องสงสัยไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้นต้องเชื่อฟังคำสั่งเท่านั้น ซอนดี้ยังตัดสินใจไม่ได้เบคเกตย้ำให้ซอนดี้ยิงอีกซอนดี้จึงตัดสินใจเหนี่ยวไกปรากฏว่าปืนไม่ได้บรรจุกระสุนซอนดี้ถึงกับโล่งใจมันเป็นบทเรียนสุดท้ายที่ซอนดี้ได้เรียนรู้เบคเกตเล่าว่าตอนเขาเป็นนาวิกโยธินเขาสอบตกการทดสอบนี้ตอนนั้นเขาลังเลไม่เชื่อมั่นเขาจึงไม่ได้เหนี่ยวไกเบคเกตพอใจที่ได้เป็นนาวิกโยธินแม้จะไปอยู่ที่องค์กร CIA หรือกริดก็ตามเหมือนพ่อของเขา ซอนดี้ถามว่าพ่อของเบคเกตได้เป็นนายพลหรือเปล่าเบคเกตบอกว่าพ่อของเขาไม่เคยต้องการเขาเองก็เหมือนกันแล้วก็อธิบายว่าการได้ออกคำ